ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ออกมาเจอเจอ
ได้ทำงาน
โลกภายนอก
กองเชียร์แล้วก็เจอแฟนคลับที่ที่เราได้เจอแค่แบบไกลๆ
จริงอ่า
แต่ตอนนี้กลับ กลับมาได้ใกล้ชิดกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เอ่อเหมือนว่าเราก็ได้ก้าวข้ามอ่าสู่การโลกแห่งความจริงค่ะ แล้วก็การทำงานจริงค่ะ
ค่ะเกรซก็เริ่มเริ่มชินแล้วค่ะเพราะว่าออกมาก่อนสองคนนี้ก็ก็จะแบบโอเคก็จะสบายสบายไม่ค่อยเกร็งเหมือนตอนออกมาแรกๆอะค่ะ
อย่างแรกเลยของตังอยากมาตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วก็คือดูรุ่นพี่เดอะสตาร์เขามีเวทีมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง แล้วก็ มีป้ายไฟมีแฟนคลับเยอะแยะก็เลยอยากจะมาลองดูค่ะ แล้วก็ ปรากฏว่าได้ติดแปดคนสุดท้าย มันก็เลยทำให้เราอยากจะมีความตั้งใจ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำแต่ละวีคให้มันออกมาดีจนจนได้มาวันนี้ค่ะ ได้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบเอ็ดก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากค่ะ
ค่ะก็ที่ที่เลือกมาใช่ไหมคะ ก็คือตัดสินใจมาเพราะว่าอยากจะทำตามความฝันนะคะ แล้วก็ยังคิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ให้เยาวชนแล้วก็ทุกๆคนแบบว่าได้แสดงความสามารถค่ะ ที่หญิงเลือกมาก็ก็อาจจะเดินหน้าอ่ามีฝันก็ต้องไปให้สุดค่ะ
เกรซเลือกมาเวทีนี้นะคะเพราะว่า เป็นรายการเป็นเวทีที่ครบทุกด้านไม่ใช่แค่ร้องเพลงหรือว่าแค่การแสดงค่ะเป็นรายการที่ค้นหา entertainer ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเป็นไม่ใช่เป็นเวทีที่ง่ายที่จะเข้ามาได้ที่แบบเฮ้ยเสียงดีแล้วเข้าได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ต้องต้องแบบคือก็ต้องมีครบอะถ้าไม่เก่งจริงก็มายืนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันท้าทายดีอะค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้คิดเลย
ไม่คิดเลย
ไม่ไม่ไม่ได้แบบ คิดหรือฝันจนเราแค่แบบตั้งใจที่จะทำแต่ละวีคออกมาให้มันดี ส่วนตอบผลตอบรับผลตอบรับมันคือกำไรชีวิตอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นค่ะที่แบบ เฮ้ยจะประกาศผลแล้วเป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วก็
ใช่คือคือ เขาก็บิวกันสุดเลยเลยว่า คือปล่อยเวลานานมากแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
ตึกอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนดูก็คงลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าขนาดเราสองคนอยู่ข้างบนยังแบบ จับมือกันแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่
มือเย็นหมดเลยค่ะโอ้ยเข่าทรุดค่ะแล้วก็มันมันเหมือนฝันมากกว่า เข่าทรุดที่แบบเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือมันเป็นความฝันหรือ คือมันเหมือนกับสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทตั้งแต่เราก้าวเข้ามาในรายการเดอะสตาร์มันมันทำให้แบบมันรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็มันหายเหนื่อยมันโล่งทุกอย่างเลยที่ที่เราได้แบบมีวันนี้แล้วก็ความเหนื่อยหมดคือหมดไปเลยค่ะมันมันโล่งจริงๆค่ะ
ก็ดีใจกับน้องค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เชียร์น้องแล้วก็ลุ้นลุ้นมาตลอด เพราะว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบลึกๆขนาดนี้ถึงเป็นแบบวีคสุดท้ายนะคะคิดว่าคงแบบตกคนแรกๆแน่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันมันเหมือนเป็นการเอ่อเป็นการไม่ได้การแข่งขันแล้วค่ะ ตั้งแต่ รอบหลังๆมาก็คือแบบว่ามันคือการแสดงโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราพัฒนาไปแค่ไหน แล้วก็เราสามารถมอบความสุขให้ทุกคนได้นะ เราเหมือนเรามาให้มากกว่าค่ะ เราไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรค่ะ แล้วก็ดีใจที่ที่ที่ทุกคนแฮปปี้มีความสุขค่ะ
ก็อยากจะทำเพลงแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนงานอื่นๆ หรือจะเป็นการแสดงหรือ ละครเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้อง แล้วแต่ผู้ใหญ่คิดว่าเหมาะสมเราก็จะพร้อมที่จะรับ มาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองค่ะ
เกดก็รอให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสอะค่ะแต่ยังไงก็ได้ตอนนี้ก็ทำเพลงไปก่อนค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะตอนนี้ก็มีมีเพลงของตัวเองแต่ละคนก็ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อนค่ะนอกนอกจากอย่างอื่นอยู่ที่ว่าเขาจะมองเห็นความสามารถของเราค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์แล้วก็ที่คอยโหวตเราตั้งแต่วีคแรก จนทำให้พวกเราทั้งสามคนเนี่ยมีวันนี้แล้วก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสามคนนะคะ เพลงอะไรบ้างคะ
ของเกรซเพลงคนเจ้าชู้ค่ะโหลดได้ที่ iTunes ค่ะ
ค่ะ ของตังนะคะ อัศจรรย์ของหัวใจค่ะ ดาวน์โหลดได้ กดดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ วันพฤหัสนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ
ค่ะส่วนของหญิงนะคะชื่อเพลงไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะเลขเหมือนมาตังเลยค่ะแล้วก็ iTunes ก็สามารถโหลดได้วันนี้ค่ะ